นี้มาชวนเพื่อนๆคุยเรื่องผ่อนบ้าน คำว่าโปะบ้านกับการผ่อนบ้านจะเป็นของคู่กัน ขออนุญาตยกเครดิตนี้ให้กับโค้ชหนุ่มนะครับ ผมตอนแรกผมก็มองไม่ออกเนาะ ปกติแล้วอะครับ ในฐานะที่คนทำงานประจำอะส่วนใหญ่จะมองกันว่า เฮ้ย เดี๋ยวรอโบนัสออกปลายปี ค่อยไปโปะหนึ่งก้อน อ่า เราจะคิดกันแบบนี้นะ แต่วันนั้นผมได้ฟังโค้ชหนุ่ม ผมก็เลยลองมาดีดเครื่องคิดเลขดู โอ้พระเจ้าจอร์จ มันดีมากอยากแชร์เพื่อนๆนะ อย่างนี้ครับ สมมุติวันนี้ถ้าเราซื้อบ้าน สามล้านบาท ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เรากู้เต็มแม็กซ์ สามสิบ ปี สามร้อยหกสิบ เดือนนะครับ ถ้าใช้เครื่องคิดเลขคำนวณออกมานะ มันจะตกผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าดู total ยอดรวม รู้ไหมบ้านเราเมื่อผ่อนจบจะเป็น สี่ล้านห้า ดอกเบี้ย หนึ่งล้านห้าแสนบาท บ้านเรามีมูลค่าโดยที่ไม่ได้อยากใช่ไหมครับ ขายอยากแต่ไม่อยากจ่ายเกินมูลค่าที่เราซื้อจริง ทีนี้สิ่งที่โค้ชหนุ่มแนะนำคืออะไรครับ ในทุกเดือนที่เราผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย อะครับ ผมลองยกตัวอย่างว่าขออีก สองพัน ได้ไหม อันนี้คือคำว่าโปะเข้าไป เมื่อเราจ่าย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เสร็จใช่ไหม ทุกวันนี้เราจะมีแอปธนาคารผ่อนบ้านกันอยู่แล้วใช่ปะ เราก็จ่ายเพิ่มเข้าไปอีก สองพัน ทำแบบนี้นะครับ รู้ไหมสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เมื่อใช้เครื่องคิดเลขคำนวณ เราจะได้เวลาจบหายไป หก ปี จาก สามสิบ ปี เราจะผ่อนแค่ ยี่สิบหก ปี บ้านเราจะมีมูลค่า สี่ล้านสอง เซฟไป สามแสน กว่าบาท จากเมื่อกี้เราต้องเสียดอกเบี้ยประมาณล้านห้าใช่ปะ นี่เราเพิ่มแค่เดือนละ สองพัน นะ ได้เวลากลับมา หก ปี ได้ดอกเบี้ยกลับมา สามแสน กว่าบาท สองพัน ตัวเลขที่ผมยกมาลอยๆ ที่เราเพิ่มเป็นตัวเลขตัวอย่าง ถ้าเพื่อนๆอาจจะมี พันหนึ่ง สองพัน สามพัน ห้าพัน แล้วแต่ หรือบางคนอาจจะแบบว่า อ๋อ ฉันขอตายตัว สองพัน นะ แต่ถ้าเดือนไหนมี special รายได้เข้ามาฉันโปะเพิ่มใส่เพิ่ม อ่า อย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าเป็นหนทางที่ดีครับ เพราะผมมองว่า สองพัน เนี่ย ทุกพวกเราใส่ได้ ลองวางแผนจัดการดีๆเนาะ เพื่ออะไรที่ดีๆ ในเรื่องการเซฟ เงินก้อนนี้จะได้กลับมาเป็นสินทรัพย์ตัวอื่นของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ เป็นข้อมูล สวัสดีครับ